สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ห้า นาทีมีคำตอบนะคะ พระคุณของพระเจ้าคืออะไร พระคุณเป็นประเด็นหลักในพระคัมภีร์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ซึ่งในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ด้วยการเสด็จมาของพระเยซู ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด คือว่าเราได้ธรรมบัญญัตินั้นมาจากทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ พระคุณในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่มาจากภาษากรีก คาริส หมายถึงความโปรดปราน พระพร หรือความเมตตา พวกเราสามารถแบ่งปันพระคุณให้กับผู้อื่น แต่เมื่อเราใช้คำว่าพระคุณที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านั้นมีความหมายที่มีอำนาจมากกว่า พระคุณคือการที่พระเจ้าเลือกที่จะอวยพรเรามากกว่าที่จะสาปแช่งเรา ดังที่เราควรได้รับเพราะความบาปของเรา นั่นคือความเมตตากรุณาของพระองค์ต่อคนที่ไม่สมควรได้รับ ในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดกล่าวว่า ด้วยว่าท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและไม่ใช่ด้วยตัวท่านทั้งหลายกระทำเอง ทางเดียวที่เราสามารถเข้าไปสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ ก็เพราะว่าพระคุณของพระองค์ที่มีต่อเราพระคุณเริ่มต้นที่สวนเอเดน เมื่อพระเจ้าฆ่าสัตว์เพื่อปกปิดความบาปให้กับอาดัมและเอวา ในปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ด พระยาเวห์พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมและภรรยาของเขาสวมปกปิดกาย ทั้งๆที่ในตอนนั้นพระองค์สามารถฆ่ามนุษย์คู่แรกได้ทันที ในตอนนั้นเพราะการไม่เชื่อฟังของพวกเขา แต่แทนที่พระเจ้าจะทำลายพวกเขา พระองค์ได้เลือกที่จะให้หนทางกับพวกเขาเพื่อกลับมาคืนดีต่อพระองค์และพระคุณของพระเจ้าได้ดำเนินต่อไปตลอดพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม เมื่อพระเจ้าได้เริ่มการหลั่งโลหิตเพื่อใช้ในการไถ่บาปให้กับคนบาป ไม่ใช่การเสียสละโลหิตทางร่างกายที่ทำคนบาปให้สะอาด นั่นคือพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงอภัยให้แก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ ได้อ้างอิงในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อหก อับรามก็เชื่อพระยาเวห์ ความเชื่อนั้นพระองค์ทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่านและเราจะรู้ได้ยังไงว่าพระคุณเริ่มต้นมาอย่างไร เปาโลได้เริ่มต้นเขียนในจดหมายหลายฉบับด้วยวลีที่ว่า ขอพระคุณและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้า พระบิดาของเราทั้งหลาย และจากพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระคัมภีร์โรมบทที่หนึ่งข้อเจ็ด เรียนทุกท่านที่อยู่ในกรุงโรม ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงรัก และทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชน ขอพระคุณและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดาของเราทั้งหลายและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำรงอยู่กับพวกท่านเถิด เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสอง ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด และหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสาม ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายดังนั้นพระเจ้าได้เป็นผู้เริ่มต้นพระคุณ และพระคุณนั้นมาจากพระองค์ พระเจ้าได้สำแดงทั้งพระเมตตาและพระคุณ แต่ไม่เหมือนกับความเมตตาที่ยับยั้งการลงโทษ พระคุณให้พระพรที่เราไม่สมควรได้รับ ในพระเมตตาพระเจ้าเลือกที่จะยกหนี้ความผิดบาปของเรา โดยการทรงสละพระชนของพระบุตรที่สมบูรณ์แบบของพระองค์แทนเรา ในพระคัมภีร์ทิตัส บทที่สามข้อห้า พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ โดยผ่านการชำระให้บังเกิดใหม่ และสร้างใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ แต่พระองค์ไปไกลกว่าความเมตตา และพระคุณยังไปถึงศัตรูของพระองค์ พระคัมภีร์โรมบทที่ห้าข้อสิบ เพราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้า เราได้กลับคืนดีกับพระองค์ โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชน ยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์ ดังนั้นพระองค์ได้ให้การอภัยแก่เรา ฮีบรูบทที่แปดข้อสิบสอง เพราะเราจะเมตตาต่อการอธรรมของพวกเขา และจะไม่จดจำบรรดาบาปของพวกเขาไว้เลย เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ด ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า นั่นเป็นการคืนดีกับพระองค์ ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้สิ่งดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่พวกที่ขอต่อพระองค์ และสักวันหนึ่งเราก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ ตามที่พระคัมภีร์ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกถึงสิบแปด พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น คนที่วางใจในพระบุตรจะไม่ถูกพิพากษา ส่วนคนที่ไม่ได้วางใจก็ถูกพิพากษาอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า เมื่อเรายอมรับในข้อเสนอที่พระองค์ประทานให้ และวางความเชื่อของเราไว้ในการทรงสละพระชนของพระองค์ เพื่อไถ่บาปให้กับเรา นั่นก็นับว่าเป็นพระคุณเช่นกัน สุดท้ายนี้ พระคุณคือการที่พระเจ้าประทานทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้แก่ผู้ที่สมควรได้รับน้อยที่สุด ซึ่งก็คือเราทุกคนผู้เชื่อนั่นเอง หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นว่า พระคุณของพระเจ้าคืออะไร หากมีคำถาม หรือมีตรงไหนที่ต้องการการอธิบายเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ หรือจะทักถามในเพจก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ